สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยครับ อ่า คลิปนี้ครับ เราจะมาเจอกับกล่องสุ่ม กล่องสุ่มคนบาปครับ <laughs> นี่ครับ นี่ Amitofo กล่องสุ่มพระพุทธเจ้าครับ พระพุทธเจ้าที่มีท่าทางที่แบบชิลๆนะครับ แต่ว่าหน้ากล่องเนี่ยมันไม่มีแบบเป็นคอลเลกชันของเขาให้ดูนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะมีกระแสร้อนแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ในช่วงช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้นะ โดยเฉพาะนี่ตัว Secret ครับ หลวงเจ๊ครับ หลวงเจ๊มาร์กหน้า ทีเด็ดของเขาคือเอาตัวมาร์กเนี่ยออกมาจากหน้าได้ด้วยนะครับ โอ้โห อยากได้อ่ะ คอลเลกชันเนี่ยนะครับเขามี Secret ถึงสองตัวนะครับ ก็คือมีหลวงเจ๊กับพระอุ้มแมว อ่า ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะดวงดีกันไหมคราวนี้ ตั้งแต่เก็บกล่องสุ่มมาเนี่ยเคยได้ Secret แค่คอลเลกชันเดียวเองครับ เดี๋ยวมาดูกัน คราวนี้เขามีถึงสอง Secret เราจะได้ไหม มาจัดกันเลยครับ มาแกะกล่องกัน ไปดูกันเลย มาดูตัวบล็อกตัวกล่องของเขานะครับ หน้ากล่องแบบยกบล็อกนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ นี่ นี่ด้านข้างก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบงานจีนล้วนๆ ด้านล่างไม่มีอะไรครับ อ่ะ อ่ะ ด้านนี้ก็ไม่มีครับรายละเอียด ตัวนี้เข้าใจว่าจะเป็นของทางแบรนด์ Idea Burst นะครับ ผมเองก็ไม่รู้ ไม่เคยรู้ ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับ อ่ะ นี่ก็ชื่อคอลเลกชันครับ Amitofo เหมือนอมิตรพุทธนะครับ มาแกะข้างในดูกัน นี่ ในหนึ่งบล็อกนะครับ จะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ หก คอลเลกชัน แต่ว่าในคอลเลกชันนี้จริงๆ รวม Secret แล้วจะมีทั้งหมด แปด แบบครับ นี่ก็ทั้งหมดนะครับ หก กล่อง หยิบมาดูตัวหนึ่งครับ นี่ line up ของเขาก็คือนี่เลย จะเห็นว่ามีทั้งหมด แปด แบบนะครับ มีตัวนั่งสมาธิกำลังทำงานนะครับ เล่นโน้ตบุ๊ก แล้วก็พระพุทธเจ้านอนไถ TikTok อันนี้ อันนี้อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็นี่ครับ Secret Secret ตัวแรกครับ เป็นนั่งบนโซฟาอุ้มแมว นี่นั่งชักโครกนะครับกำลังทำสมาธิ อันนี้ อ๋อ นั่งสมาธิกำลังกินข้าวครับ อันนี้ใส่ headphone ถือดอกไม้นะครับ ถือกระถางดอกไม้ และนี่ครับ secret ของเราต้องได้ต้องได้ให้ได้นะครับ ตัวนี้แรงมากราคาแรงมากนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ มาเริ่มจุ่มกันเลยครับ อ่ะกลับไป เอาเป็นกล่องอื่นดีกว่า กล่องนี้ มาดู ดูซิจะได้อะไร อ่าวิธีการกรีดกล่องนะครับ ผมจะกรีดแบบนี้นะครับ เพื่อเวลาเก็บเนี่ย มันยังดูแบบเป็นคงเป็นสภาพกล่องเหมือนเดิมไม่แบบไม่ฉีกขาดเละๆนะครับ แค่กรีดตรงช่วงกาวนี้เท่านั้น อ่ะ ตัวแรกครับ มาลุ้นกันได้อะไร มันจะมีการ์ดไหมเนี่ย <laughs> ยากันชื้นครับ ไม่เกี่ยว นี่คือซองของเขาอ๋อมีการ์ดนะครับ เรามาดูตัวซองเลยดีกว่า นี่ก็จะมีความคล้ายๆแบบกล่องสุ่มทั่วไปนะครับ จะเป็นซองทึบแบบนี้แบบ Pop Mart อะแหละ มีสกรีนโลโก้ amitofo ครับ นี่ชัดเจนครับของค่าย Idea Burst ไป เริ่ม คิดว่าได้อะไร เพื่อนๆคิดว่าได้อะไรกันครับ มาดูมาดู เอ๊ะ โอ้โห พระ headphone ถือถือเงินนะครับ กระเป๋าเงิน ถือกระถางดอกไม้ เท่นะเนี่ย ตัว figure เขาไม่มีไม่มีปั๊มอะไรเลยนะ ไม่มีไม่มีปั๊มแบบพวกลิขสิทธิ์เลย แบบนี้ได้มาหนึ่งตัวแล้ว อ่ะเช็คการ์ดสิ การ์ดเป็นยังไง นี่การ์ดตรงนะครับ การ์ดเป็นแบบนี้ ไปครับ ไปดูกล่องที่สองครับ กล่องต่อไป อ่านี้แหละ ที่หยิบเมื่อกี้ อ่ะเราจะแกะซองกันเลยนะครับ เราไม่ลุ้นการ์ด พึบพึบพึบ ได้อะไร ปึ้มโอ้โห กำลังทำสมาธิ รับประทานอาหารนะครับ <laughs> เอ๊ะหรือว่าทำสมาธิแบบอดอาหารเนี่ย ยุบหนอพองหนออะไรอย่างงี้ป่ะ เช็คการ์ดครับ เช็คการ์ด นี่ตรงนะครับ อ่ะกล่องที่สามเลยครับ ผมว่ามันก็ยังไม่ได้ secret แหละ นี่ <laughs> เปิดมาเจอการ์ดเลย พระนอนไถ TikTok ครับ มามาดูตัว ปึ้ง นี่ โอ้โห ใช้อะไรเนี่ย iPhone มะเนี่ย สีเงินเงินนะครับ ผมเคยเห็นบางคนเนี่ย เหมือนแบบได้ defect อะก็คือเป็นตำหนิไม่มี iPhone นะครับ งงมาก ได้แค่พระนอนเฉยๆครับ สวยงาม สวยงาม อ่ะ ตอนนี้เราไปครึ่งทางแล้วนะครับ สามกล่อง เหลืออีกสามกล่อง ซึ่ง Secret สองตัวนี้ยังไม่ออกเลยนะครับ ออกมาสักตัวก็จะดีใจมากๆแล้วเนี่ย เออ อ่ะ เอาตัวนี้เลย มา แกะซองก่อน อย่าเพิ่งลุ้นการ์ดครับ ลุ้นซองไปเลย ป้าบ ดูดิได้อะไร โอ้โห รู้เลย นั่งขี้ใช่ไหม ชิง นั่นไง <laughs> กำลังทำสมาธินั่งขี้นะครับ <laughs> เจ๋งอ่ะ โอ้โห มีแบบ เหมือนกำลังบรรลุน่ะ มีรัศมีอยู่ด้านหลังด้วย อ่ะ การ์ดเป็นแบบนี้ สองกล่องสุดท้ายครับ เป็น secret สองตัวเลยไหม <laughs> ฝันไปเถอะ ป๊าบ เอ๊ะ เอ๊ะ ได้อะไรอ่ะ ป๊าม โอ้โห พระทำงานครับ ปรางทำงานเล่นโน้ตบุ๊ก แต่เขาก็มีนี่ให้ ฐานใบบัวครับ นี่เป็นพลาสติก พี วี ซี นะครับ เอามาแปะแบบนี้ไว้เฉยๆ นี่ อ่ะ ตัวการ์ดครับ และกล่องสุดท้ายครับ แน่นอนครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตัวนี้ ซึ่งเราไม่ได้สองตัวนี้แน่นอน เออ หมดหวังนะครับ เซ็งเลยอะ เชื่อไหมล่ะ เชื่อไหมล่ะ มาดู โอ้ถ้าสีชมพูแลบมานี่กรี๊ดเลยนะ ซึ่งนั่นไง เราไม่ได้ secret นะครับ ซักตัวเลย เซ็งจัง อันนี้คืออะไรอ่ะ หมุนได้ด้วย คืออะไรวะ อ่าผมก็ลองเอาไปแปลใน Google เลยนะครับ มันก็แปลว่าสามารถนะครับตัวนี้ มันไม่สำคัญ แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ เอ๊ะเราก็เหมือนแบบ มาเสี่ยงทายอย่างนี้เหรอ อ่ะเราก็มาสรุปผลประกอบการกันครับ ในการจุ่ม คอลเลคชัน Amitofo ตัวนี้ก็แห้วเหมือนเดิมครับ เรายังคงไม่ได้ secret นะครับ ถึงขนาดมี secret ถึง สอง ตัวเนี่ย เรายังไม่มีดวงเลยครับเออ อ่ะเราก็ได้คอลเลคชันมาตรฐานของเขานะครับ ก็คือมี หก ตัวนี้ ก็ก็โอเคแหละก็คอลเลคชันเขาสวยอยู่แล้ว ถึงจะไม่ได้ secret ผมก็ก็ดีใจนะครับ นี่ น่ารัก น่าสะสมเลยครับอ่าสำหรับคนไทยชาวพุทธนะครับ ก็ไม่ต้องดราม่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้ยึดติดกับวัตถุเครื่องบูชาอะไรทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นต่างประเทศเนี่ยเขาก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ เขาถึงทำออกมาเป็นแบบนี้อ่าแล้วก็สะสมกันได้เป็นแบบ art toy แบบ อมิตพุทธนี่แหละครับ อ๋อส่วนราคาตัวนี้ครับ มันจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ สามพัน ถึง สามพัน ปลายๆอะไรประมาณนี้ครับ มันแล้วแต่ร้านนะครับ ใครอยากได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปใน description ครับ ไปกดไปตามกันได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ